Great Wall Motor ประเทศไทยเตรียมเปิดสเปคเวอร์ชันไทยอย่างเป็นทางการของ HAVAL H6 Plug-in Hybrid ภายในเดือนกันยายนที่จะถึงนี้ ก่อนที่จะมีการเปิดราคาอย่างเป็นทางการในช่วงต้นเดือนตุลาคม หรือว่าเดือนถัดไป ตัวรถจะมีรายละเอียดอะไรที่น่าสนใจบ้าง เดี๋ยวผมพาไปชมครับ หลังจากที่ทาง Great Wall ประเทศไทยนะครับได้มีการนำตัว HAVAL H6 Plug-in Hybrid นะครับมาโชว์ตัวในงาน Motor Expo และก็ Motor Show ถึง 2 ครั้งนะครับ แต่ก็ยังไม่มีวี่แววการเปิดตัวสักทีนะครับ หรือว่าข่าวล่าสุดนะครับที่จะมีการเปิดตัวภายในเดือนสิงหาคมนี้นะครับก็ถูกเลื่อนออกไปนะครับจากสาเหตุเรื่องของตัว supply แบตเตอรี่ในประเทศจีนนะครับที่มีการผลิตไม่ทันทำให้มีปริมาณไม่เพียงพอต่อการใช้งาน การเปิดตัวของ H6 Plug-in Hybrid นะครับก็ต้องเลื่อนออกไปนะครับ และจากข้อมูลล่าสุดนะครับ Great Wall Motor ประเทศไทยนะครับจะมีกำหนดการเปิดตัวสเปคของตัว HAVAL H6 Plug-in Hybrid อย่างเป็นทางการในวันที่ 16 กันยายนที่จะถึงนี้ ก่อนที่จะมีการเปิดราคาอย่างเป็นทางการในช่วงต้นเดือนตุลาคม พร้อมกับสามารถส่งมอบรถให้ลูกค้านะครับภายในเดือนตุลาคมเป็นต้นไป ในส่วนของสเปคเบื้องต้นนะครับที่คาดว่าจะเป็นเวอร์ชั่นไทยนะครับ HAVAL H6 Plug-in Hybrid นะครับจะมาพร้อมกับเครื่องยนต์เบนซิน 4 สูบขนาด 1.5 ลิตรนะครับทำงานร่วมกับตัวมอเตอร์ไฟฟ้านะครับโดยเมื่อเครื่องยนต์นะครับทำงานร่วมกับมอเตอร์ไฟฟ้านะครับจะได้พละกำลังสูงสุดอยู่ที่ 326 แรงม้า กับแรงบิดอยู่ที่ 530 นิวตันเมตรทำงานร่วมกับเกียร์อัตโนมัติ Dual Clutch นะครับเป็นระบบขับเคลื่อนล้อหน้า โดยเครื่องยนต์ตัวนี้นะครับรองรับน้ำมันสูงสุดอยู่ที่ E20 โดยแบตเตอรี่นะครับคาดว่าจะมีความจุอยู่ที่ 34.6 กิโลวัตต์ สามารถวิ่งได้ด้วยไฟฟ้าล้วนนะครับอยู่ที่ 201 กิโลเมตร ตามมาตรฐาน NEDC ซึ่งตรงนี้นะครับต้องมารอลุ้นนะครับว่าสเปคไทยนะครับจะได้เวอร์ชันนี้เลยหรือไม่นะครับ เพราะว่าในประเทศจีนนะครับก็มีอีกเวอร์ชันหนึ่งนะครับที่วิ่งได้ด้วยไฟฟ้าล้วนเพียง 110 กิโลเมตรเท่านั้นนะครับ อันนี้ต้องรอติดตามกันนะครับ ในส่วนของรายละเอียดเพิ่มเติมอื่นๆนะครับตัว HAVAL H6 Plug-in Hybrid นะครับถูกสร้างบนพื้นฐานแพลตฟอร์มของตัว Lemon Platform นะครับมาพร้อมกับดีไซน์ด้านหน้านะครับเป็นแบบกระจังหน้าแบบ Frameless Grille นะครับพร้อมกับตัวไฟหน้าที่เป็นแบบ Intelligent LED แล้วก็มาพร้อมกับตัว Daytime Running Light เป็นแบบ LED นอกจากนั้นนะครับด้านข้างของตัวรถนะครับยังมาพร้อมกับตัวล้ออลลอยขนาด 19 นิ้วนะครับเป็นแบบสีปัดเงาลวดลายแบบสปอร์ตนะครับใช้ยางขนาด 225 55 R19 ส่วนด้านท้ายตัวรถนะครับก็มาพร้อมกับไฟท้าย LED นะครับเป็น Tail Light แล้วก็มาพร้อมกับการดีไซน์นะครับชุดกันชนด้านท้ายนะครับที่เป็นแบบพลาสติกสีดำนะครับ ส่วนภายในห้องโดยสารนะครับมาพร้อมกับภายใต้แนวคิด Future Intelligent Cockpit นะครับหน้าจอมาตรวัดความเร็วนะครับเป็นแบบดิจิตอลนะครับขนาด 10 นิ้ว นอกจากนั้นนะครับก็มาพร้อมกับหน้าจอทัชสกรีนตรงกลางนะครับขนาด 12 นิ้ว รองรับการเชื่อมต่อสมาร์ทโฟนต่างๆได้นะครับ และนี่ก็จะเป็นรายละเอียดทั้งหมดของตัว HAVAL H6 ตัว Plug-in Hybrid นะครับซึ่งจะมีการเปิดสเปคเวอร์ชันไทยอย่างเป็นทางการในวันที่ 16 กันยายนนี้ ก่อนที่จะมีการเปิดตัวราคาอย่างเป็นทางการในช่วงต้นเดือนตุลาคม หรือว่าเดือนถัดไป ต้องมารอติดตามกันนะครับว่าเวอร์ชั่นไทยนะครับจะได้สเปคแบบไหน แบตเตอรี่ขนาดที่เท่าไหร่ รวมถึงกำลังแรงม้าจะได้เหมือนที่กล่าวไปข้างต้นหรือไม่นะครับ และสุดท้ายราคาจะทำได้ดีหรือไม่นะครับ ต้องรอติดตามกันนะครับ และถ้าชอบข้อมูลนะครับก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้กับทีมงานเราด้วยนะครับ ขอบคุณครับ